เรียกได้ว่าพวกเราไม่มีทางเลือก
สนุกมากๆสนุก
นะ สนุกสนุกเขาบอกสนุก
สนุกสนุกสนุก
สนุก
สนุก
คนเยอะมาก
อ่ะ
อ่า
เป็นไงคะแบบเขาบอกว่าเป็นแบบ
happy ครับ
Times Square of Asia เลยตรงเนี้ยรู้สึกไงบ้างเออ
รู้สึก happy ที่ได้มาเซ็นทรัลเวิลด์ทุกปีเป็นเป็นเป็นสิ่งที่อยากมาตลอดทุกปีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอได้มาดีใจก็รู้สึกว่าแบบเป็นเวทีที่ตื่นเต้นที่สุดในในปีนี้แล้วอ่ะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็
อ่า
ทุกคน enjoy
อ่า ทอยอ่ะ
ใช่
ทอยจอยไหม
พอก็มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะที่เนี่ย
ใช่ครับที่จริงๆมาที่นี่หลายรอบแล้วแต่ว่าทุกรอบสนุกเหมือนวันแรกเลยแบบว่าสุดยอด
ซีนซีนที่แบบว่าคนเยอะๆเป็น background เรารู้สึกไงว่างคะแบบ มากเลยอ่ะ
ต้องเรียกได้ว่าสุดยอดเลยครับ
จะสิ้นปีแล้วขอความช็อตหน่อยซีนขอช็อตหน่อย
ความอะไรนะ
ช็อต feel กันหน่อย
ช็อต feel เหรอ ไม่มีพวกเรารักกันแล้ว
รักแล้วเหรอ
พวกเรารักกันแล้ว
ตอนไหนรักกี่โมง
รักที่บอก
เฮ้ย เดี๋ยวดิดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในเวลาสิ้นปี
เนี่ยสิ้นปีแล้วเป็นไงบ้าง
สิ้นปี
เป็นไงเอาผลงานผลงานอัปเดต
สองคน ก่อนงาน
ผลงานเหรอ
อัปเดตก่อนเออดีที่แข่งชีวิตใน
อ่ะ
อ๋อ recap recap ค่ะ
รอบปีที่ผ่านมาก็ได้
ก็ปีนี้นะคะ นอกจากเอ่อจะเป็นนักร้องแล้วได้รับบทเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
เออ
ได้เป็นผี แล้วก็ปีนี้มีเพลงร้อยล้าน แล้วก็มีภาพยนตร์ร้อยล้านค่ะ เย้ ดีใจมากเลย
ซึ่งซึ่งแน่นอนทอยได้ไปดูด้วยเรื่องนี้
ผมรอดูในแอปแล้วกันนะ
อ๋อเหรอรู้หรือยังว่าเพื่อนไปเล่นเป็นผีอ่ะ
รู้แล้วครับจริงๆชีวิตจริงก็เหมือนผีแบบทุกวันอยู่แล้วมาบ้านมากี่โมงไม่รู้แบบอยู่ดีก็มาโผล่ที่บ้านแล้วเหมือนผีเลย
ของข้างบ้าน
ครับ
พี่ช่วยเคลียร์หน่อย
แต่ว่าเป็นเป็นผีที่เป็นผีที่สวย
เออเห็นไหมล่ะ
อ่า ขายของขายของ
ขอบคุณมากเดี๋ยวเราคลิปกันหลังไมค์
อ่าแต่ทอย
สองหมื่น
งานของทอยปีนี้เป็นไงบ้าง
เอทอยเองก็มีแบบวงของตัวเองอ่ะบ้านน้องอยู่นี่
ใช่ครับจริงๆช่วงนี้ของผมจะมีเป็นเดี๋ยวปีหน้าจะเป็นสองพันยี่สิบหกครับจะเป็นอัลบั้มของเอ่อสุดยอดบอยกรุ๊ปที่ที่ดูแลไว้ครับจริงๆเป็นเรียกว่า T-pop
อ่าชื่อชื่ออะไรคะชื่อวง
อ่า วงวงที่น้องปั้นน้องขึ้นมา
ใช่ครับจริงๆตอนนี้จะมี Triple V
อ่า
อ๋อเขาทำไมหล่อจังเลยคะน้องๆอ่ะ
เราเราเราคัดจากอะไรก่อน
หล่อมากบอกเลย คัดจากความสามารถล้วนๆเลยครับแต่ว่าหน้าตาคือแบบเรียกได้ว่า
กินขาด
กินขาดเออแบบ
เออ
แล้วแล้วพี่ได้อัปเดตไหมได้ติดตามผลงานเพื่อนบ้าง
โชคโชคดี
โอ้ได้เห็นได้ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนน้องๆเดบิวต์ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็จะช่วยช่วยดูดูน้องๆอยู่แล้ว
ใช่ ให้ให้ให้เรียกมาช่วยดู
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อ่านไหม
โอ้ ไปได้อีกไกล
ความสามารถระดับไหนโบกี้
ระดับโลก
เอ่อดูพ่อเป็นตัวอย่างใช่ไหม
คุณพ่อ มีคุณพ่อดีๆค่ะ
แต่แต่พ่อเองก็ต้องมีเพลงด้วยเนาะ
ผมไม่รู้ว่าเพลงผมจะปล่อยเมื่อไหร่เหมือนกันเลย
อ่ะเอาต้องทำบ้างแหละ
อ๋อต้องทำใช่ไหมครับ
เออ
ชื่อเพลงต่อไปก็คือ
เนี่ยผมรอช่วยโบกี้ช่วยน้องๆเพื่อนๆดีกว่าครับ happy
ซึ่งแน่นอนปีหน้าทอยจะมีหนังด้วย
ไม่แต่
ฮะ
มีผมมีหนังด้วยเหรอเว้ย
ไม่ เพลงนี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะมีไหมจะมีไหมอยากสักเรื่องไหม
อ๋อ
ไม่มีครับ
ทอย
ไม่ว่าจะ อีกสิบปีก็น่าจะไม่มีด้วยพี่
ถ้าเกิดมีคนติดต่อมาชวนไปเล่นหนังปีหน้าโอเคไหม
เอาไหมเอาไหมสักเรื่อง
ถ้ามีคนชวนไปเล่นหนังใช่ไหมพี่
เล่นคู่กับกู
เออ
อ๋อ
ไม่เล่นครับ
อ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
อยู่บ้านดีกว่า
นี่นางเอกร้อยล้านนะ
ทำงานนะ
ไม่ใช่เป็นผีร้อยล้าน นางเอกคุณกชเบล
เออ อ่ะผีผีร้อยล้านนะ
ไม่เป็นไรดีกว่า เล่นเกมอยู่บ้าน
<laughs>
happy
เล่นเกมเล่นเกม
เอออ่ะอ่ะแต่ว่าพูดถึงหนังก่อนเราเราเราดีใจไหมที่แบบหนัง
ค่ะ
เออ
ข้างบ้านอ่ะ
กระแสมันไปดี
อาจจะเป็นหนังแบบว่านอกกระแสแต่ว่ามันปังมากตอนเนี้ยเออ
โอ้ ดีใจดีดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นหนังเรื่องแรกที่เล่นเต็มตัวค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมากๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนได้ไปชมกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ ตอนนี้ก็ร้อยล้านเรียบร้อยแล้ว ดีใจค่ะ
แต่ยังมีอยู่ในโรงอยู่บ้างนะ
มีไหมไม่รู้
มีมีอยู่มีอยู่โซนหน่อยโซนหน่อยเออ
ยังมีอยู่มีอยู่บางบางรอบ
ไปดูกันด้วยนะคะ ถ้ายังอยู่ในโรง
เออ
<laughs> ค่ะ
เราภูมิใจไหมเพราะว่าเรื่องนี้เราแบบสู้กับผีเยอะอะ
โอ้ย ก็เรื่องหน้าไม่เอาผีแล้วนะ
โอ้โห
ชอบชอบจริงๆชอบจริงชอบจริงรู้สึกว่าตัวเองก็เหมาะกับ character ผีนั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าการเป็นผีมันก็เหมือนกับก็มีความมีภาพจำที่แบบอ่าผีร้องเพลงอะไรแบบนี้ผี
อืม
Dolly Eye ค่ะ
แต่เป็นผีร้อยล้านไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งทอยก็ภูมิใจ
ทอยก็กลัวเรานะ
ภูมิใจ
อ่ะ
เรียกได้ว่าประทับใจ
อ่ะ
พูดไปเรื่อย
<laughs>
อ่าเป็นว่าก็ฝากผลงานเนาะปีหน้าปีหน้าแต่ละคนมีอะไรฝากแฟนๆหน่อยเลย
ยังไม่ได้ดูเลย
ค่ะ ก็ของโบนะคะก็
ขายของขายของขายของขายเลย
<coughs>
กลับบ้านก่อนแล้วกัน
ยัง โอเค ขอฝากคอนเสิร์ตใหญ่ของโบนะคะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นว่าปกติร้องเพลงเองทำเพลงเองแต่งเพลงเองเขียนเพลงเองทำรูปปกเองทำอัลบั้มทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดครั้งนี้ ถ้าทำคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเอง
อืม
ที่ทำด้วยตัวเองหมดทุกอย่างจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ด มีนาคมนี้นะคะ ที่ Impact Arena นะคะ กดบัตรพร้อมกันวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลา เก้าโมงเก้านาทีที่ Event Pop ค่ะ
เย้